วันนี้มาพูดถึงเรื่องของวิตามิน บี หก ครับ วิตามิน บี หก หรือไพริดอกซินนี้มีความจำเป็นในการผลิตกรดไฮโดรคลอริก และมันยังช่วยในการดูดซึมไขมันและโปรตีนนะครับ ช่วยเรื่องของระบบประสาทเนี่ยทำงานให้เป็นปกติ งั้นถ้าเราขาดวิตามิน บี หก เนี่ย มันจะทำให้เกิดโลหิตจาง ชัก ปวดหัว คลื่นไส้ เจ็บลิ้น เจ็บปาก เบื่ออาหารนะครับ ตาอักเสบ ซึมเศร้า แล้วก็อ่อนเพลีย โหซึ่งจะเห็นว่าวิตามิน บี หก นี้มีความจำเป็นมากนะครับ ตอนนี้เราจะหาวิตามิน บี หก จากไหนได้มั่ง หนึ่ง จากยีสต์ แครอท ไก่ ไข่ ปลา เนื้อ ถั่ว เมล็ดทานตะวันนะครับ วอลนัท จมูกข้าวสาลี อะโวคาโด กล้วย บรอกโคลี นะครับ แล้วก็ข้าวกล้อง ซึ่งจะเห็นว่าวิตามิน บี หก นั้นมีอยู่ในอาหารมากมายนะครับ เพราะงั้นพวกเราอย่าลืมนะครับ มีความจำเป็นมากสำหรับร่างกายเรา ขอบคุณมากครับ